สี่หัวข้อ สำคัญสร้างเงินล้านได้ ศูนย์ magique เล่าให้ฟังสวัสดีครับวันนี้ศูนย์ magique นะครับจะมา ไลฟ์สดเกี่ยวกับ นะฮะสี่หัวข้อที่สร้างเงินล้านซึ่งศูนย์ magique ทำมาแล้วนะฮะยาวนานเราสะสมประสบการณ์ ต่างๆนะครับในการทำธุรกิจเพื่อจะสร้างเงินล้านนะฮะแล้วก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆแฟนคลับนะฮะสาวไทยทั้งประเทศได้รับฟังนะครับว่า หัวใจสี่ข้อนี้มีอะไรบ้างนะครับครับ ต้องหวัดดีทุกท่านนะครับช่วงนี้โควิดระบาดต้องรักษาเนื้อรักษาตัวป้องกันตัวเองให้ดีนะครับ นะฮะถ้ามีอาการอะไรก็ให้กินฟ้าทลายโจรไว้ก่อนนะฮะครับสี่หัวข้อนี้นะฮะวันนี้เรามาดึกหน่อยสามทุ่มสี่สิบนะครับก็จะสรุปให้ฟังเป็นข้อๆนะฮะถ้าท่านอยากจะ มีรายได้เพิ่มทันตานะฮะสี่ข้อนี้คือหัวใจนะครับข้อที่หนึ่งนะฮะให้ท่าน ต้องมีสินค้าที่ดีที่สุดนะฮะคำว่าดีที่สุดคือลูกค้าใช้แล้ว ต้องประทับใจต้องดี นะฮะแล้วก็ต้องตอบโจทย์ลูกค้าแล้วก็ซื้อซ้ำกลับมาซื้ออีก อันนี้คือ ผู้ได้ฟังซึ่งแป้ง magique ผมทำศูนย์เครื่องสำอาง magique นี้ทำมาแล้วนะฮะ ยี่สิบปีนะครับตัวนี้นะครับแป้ง magique นะฮะซึ่งแรกๆเราก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ ขายสินค้าหลายตัวมากนะฮะห้าสิบหกสิบตัวแล้วในร้านมีสินค้าเป็นร้อยๆรายการสรุปแล้วพอโควิดมาตัวนี้นะฮะขายดีที่สุดแล้วก็ยังขายได้เรื่อยๆนะฮะสร้างเงินล้านได้นะครับใครที่สนใจเดี๋ยวหลังไมค์ได้นะฮะเรารับตัวแทนจำหน่ายนะฮะพอสินค้าดีนะครับ นะฮะราคาไม่แพงนะครับส่งฟรีนะฮะหนึ่งตลับไปเลยครับทำให้สินค้าตัวนี้ตอบโจทย์ในยุคโควิดได้เป็นอย่างดีนะครับ นะฮะข้อที่สองนะครับพอเรามีสินค้าดีแล้วเนี่ย สินค้าดีถ้าไม่มีการขายก็ไม่เกิดประโยชน์นะฮะดังนั้นเราต้องมีการขายเพราะการขายทำให้เกิดรายได้แน่นอนนะฮะ ทุกที่ก็ต้องการการขายนะฮะ นะฮะการขายแล้วก็มีหลายวิธีนะฮะซึ่งตัวนี้ยุคปัจจุบันเราก็รู้อยู่แล้วแรกๆไม่มีโควิดนะฮะผมขายรายการออกบูธนะฮะคือไปตามตลาดทุกจุดนะฮะที่มีสาวๆอยู่ ไป ออฟฟิศทุกทั่วทั่วกรุงเทพเลยนะฮะไป ออกบูธห้างทุกห้างนะครับแล้วก็ไปถึงศูนย์เมืองทองธานีไบเทคเลยนะฮะระดับใหญ่แล้วก็ไปทั่ว ต่างจังหวัดนะฮะจุดประเด็นสำคัญคือเราต้องไปให้เขาเห็นสินค้าตัวนี้ เห็นแล้วไม่พอเราต้อง test นะฮะจับเขา test ทดลองเลยนะครับ ถ้าทาหน้าได้ทาเลยนะครับนี่นะฮะ นะนี่เรามีหกสีด้วยกันจับ test จับทาหน้านะฮะแป้งกันน้ำเอาน้ำทานะครับนะครับหรือฉีดน้ำก็ยิ่งติดยิ่งทนยิ่งนานซึ่งสาวๆที่ใช้แล้วก็บอกต่อในที่ผมทำมา ยี่สิบ ปีนะครับ นะฮะต้องมีการขายนะฮะพอขายก็มีรายได้นะยิ่งขายมากก็ได้เงินมากนะฮะท่านก็เห็นแล้วนะฮะตามห้างต่างๆก็มีการขายทั้งนั้นนะครับแต่แล้วก็สินค้าพอดีขายได้นะฮะราคาก็ต้องไม่แพงนะครับแล้วก็มีลดแลกแจกแถมมีจัดโปรโมชั่นต่างๆนะครับ นะฮะข้อที่สามนะครับพอมีการขายแล้วเราต้องสร้างการตลาดนะต้องมีการตลาดนะฮะ การตลาดนี่สำคัญมากนะครับ ผมมาไลฟ์สดแบบนี้ก็เป็นการตลาดรูปแบบหนึ่งนะฮะซึ่ง Facebook ตัวนี้ ให้การไลฟ์สดนี้มีค่าการมองเห็นนะครับ เห็นสินค้าที่ผมถืออยู่ที่นี้ฮะซึ่งแฟนคลับ magique ทั้งประเทศก็จะรู้นะฮะเราขายไปเป็นเกือบล้านล้านตลับ เขาต้องเห็นตัวนี้ตลับแป้ง magique รุ่นตลับน้ำเงิน original นะฮะทำมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีลูกค้าก็ติดใจ นะฮะการสั่งง่ายยุคนี้หนึ่งตลับส่งฟรีทั่วไทยนะครับสามารถไปซื้อได้ที่ศูนย์ magique Lazada Shopee ทางไลน์ทางเฟซนะฮะการตลาดนี้ช่วยเราได้เยอะนะครับ นอกจากนั้นเราก็ต้องลงโฆษณาทาง Facebook ก็ได้นะครับทาง Instagram นะฮะ YouTube TikTok นะฮะหรือว่าทาง ไลน์ แอด นะฮะแล้วก็ทางอื่นๆมากมายนะครับ นะฮะการตลาดนะครับข้อที่สามส่วนข้อที่สี่นะฮะคือการสร้างตัวตนนะฮะการสร้างตัวตนคือทำให้เขาจดจำเจ้าของ แบรนด์ก็คือผมเนี่ยมาฮะมาไลฟ์สดแบบนี้ มีป้าย magique อยู่เห็นครับด้านบนเห็นไหมฮะ เป็นการสร้างตัวตนสินค้าอ่าเป็นตัวตนของผมนะฮะซึ่ง magique Man ก็คือผมเองนะฮะซึ่งเป็นผู้จัดการศูนย์ magique มายาวนานก็ นะฮะค่อยๆทำไปนะฮะการสร้างตัวตนก็มีหลายแบบให้เขาจดจำเช่นออกมาพูดแบบนี้นะฮะ นะครับที่ผมทำอยู่นะครับไลฟ์สดคุยกันนะฮะขอบคุณมากที่กดไลค์กดแชร์นะฮะเห็นไหมฮะมีลูกค้ามากดไลค์กดแชร์กันอย่างนี้นะครับก็เริ่มจำเจ้าของได้นะฮะข้อที่สองเราก็สร้างโครงการสวยได้บุญกับ V Magic อันนี้นะครับ โครงการสวยได้บุญก็คือว่าเราก็ทำให้ลูกค้าประทับใจนะฮะลูกค้าที่ซื้อแป้งไปไปแล้วก็สวยแล้ว แล้วก็สวยในใจก็คือได้บุญแล้วก็นำรายได้เขาไปทำบุญนะฮะแล้วก็มีโครงการ แจกอาหารนะฮะซึ่งผมก็ได้ทำไปแล้วครับ ทำป้ายไว้เรียบร้อยนี่นะฮะ นี่ครับ แจกฟรีนะฮะอาหารให้กับ ผู้ที่รับผลกระทบกับโควิดโดยศูนย์ magique แฟนคลับแล้วก็ผู้มีจิตใจร่วมกันนะฮะซึ่งเราก็ไปที่ต่างๆเราก็ทำตามกำลังนะฮะเรามีกำไรประมาณเท่าไหร่เราก็ทำแค่นั้นนะฮะให้พอประมาณตนเองนะครับแล้วก็แบ่งปัน ผู้อื่นนะครับเห็นไหมครับว่าสี่ข้อนี้ทุกคนทำได้นะครับคือหนึ่งสินค้าดีมีการขายได้รายได้มีการโฆษณาการตลาดเพื่อคนจดจำนะฮะแล้วก็มีการสร้างตัวตนแบบที่ผมทำอยู่นะฮะสี่ข้อนี้ใครทำได้รับรองนะฮะรวยล้านได้นะครับซึ่งศูนย์ magique ก็จะมาไลฟ์สดแล้วก็ให้ประสบการณ์แบบนี้กับทุกคนนะฮะถ้าท่านสนใจ ข้อมูลบางอย่างหรืออยากรู้ข้อมูลประสบการณ์ศูนย์ magique ยินดีช่วยเหลือทุกท่านนะครับเราจะต้องก้าวต่อไปในยุคโควิดนะฮะ ออนไลน์เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญต้องทำมาออนไลน์นะครับ นะฮะแล้วเราจะก้าวไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมรับฟังนะฮะทุกท่านแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ